สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว Beyblade X Black Shell ครับ Black Shell 4-60D นะครับ เป็น1ใน 6 ของ Random Booster Volume 4 นั่นเองนะครับผม ก็ตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตัวหน้ากล่องนะครับ ตัวนี้เนาะนี่นะครับ ตัวแรกนี่เลยนะ ผมมองย้อนกลับไปนะครับ เบที่ออกมาตอนนี้เนี่ย น่าจะ complete แล้ว หมายความว่า complete ที่เขาเอา iconic ของบาคูเทนชูดมานะครับ ก็คือตัวเนี้ยถ้าเปรียบเทียบในความคิดผมก็คือเต่าขนองถูกปะไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ ตัวเนี้ยสำหรับผมมันคือเต่าขนองเว้ย ก็คือ Draciel นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ แน่นอนว่าคือมังกรฟ้าดากูนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะดากูน แล้วก็ตัวนี้ <laughs> คือดราแดนเซอร์หงแดงนั่นเอง แล้วก็ต่อมากับตัวนี้ นี่ไดรเกอร์นะครับ พยัคฆ์ขาวนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เต่าขนอง Draciel ไม่รู้เหมือนมีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ผมคิดแบบนี้นะครับ เขาน่าจะเอาคอนเซปต์มาทำนะ ไม่รู้คิดเหมือนกันเปล่า ใครคิดเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจของตัว Random Booster Volume 4 กันนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องตัว Black Shell สีเขียวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวหน้ากล่องตัวไพรตัวแรนั่นเองนะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ Black Shell เหมือนกันแต่เป็นสีเหลืองเนาะ ก็เป็นตัว 2 นั่นเองนะครับ ใครชอบสีไหนก็ไปจัดกันได้นะ แล้วก็อีก 4 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ย้อมนั่นเองนะครับ ก็จะมีฟินิกเนาะ นี่ใครที่กำลังหาฟินิกอยู่ก็คือฟินิกตัวนี้นะครับ แต่เป็นสีน้ำเงิน ก็จัดกล่องนี้ได้นะครับผม ก็มียูนิคอร์นมีไอ้นี่ชื่ออะไรนะไวเปอร์ป่ะไวเปอร์เทลนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นวิซาร์ดรอสนะครับ เอ้า เอ๊ะ เดี๋ยว ตัวอื่นมันเป็น BX หมดเลย มี UX โผล่มาตัวหนึ่งนะครับผม ใช่ไหม นี่เขามีบอกด้วยนะ นี่เห็นปะว่า 1 เป็น Black Shell นะครับ ตัวแรเนาะ BX นะ แล้วนี่ BX BX นี่เลข 4 เป็น UX นะครับ BX หมดเลย โอเค ใครอยากได้ตัวไหนก็ลองไปสุ่มดูนะครับ ใครเป็นสายจุ่มเนี่ยก็ไปลองดูได้นะ ตอนนี้เข้าไทยแล้วนะครับผม นี่ก็เป็น stat ของ Black Shell 4-60D นะครับผม ตัว blade เนี่ยจะเป็น Type Defense หมุนขวานะ ก็ stat จะเป็น 10 6 5 25 นะครับ เอ๊ะ แล้วก็มี driver ใหม่อีกแล้วนะครับแต่ก็เป็น Defense เช่นเดียวกัน เขาไม่มีไอ้นี่บอกมาทุกคน เขาเรียกอะไรนะ Ratchet ไม่ได้บอกมานะครับเดี๋ยวค่อยไปแกะดูของข้างในจริงๆนี่นะครับผมรอบๆกล่องก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเอาออกมากันดีกว่านะ ก็แกะได้ครั้งเดียวนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยแล้วกันนะครับผมมาแต่ว่ามันไม่ต้องแกะกรีดแล้วนะครับเพราะว่าทางร้านเขากรีดเขาสุ่มมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ลองเปิดออกมาดูกันเลยนะครับว่าได้ตัวเลขหนึ่งจริงๆหรือเปล่านะครับนี่เป็นคู่มือของเขานะ1 2 3นี่นะครับ BX35-01 นั่นเองนะครับผม อ่ะขอออกมา ฟ้าบออกมาสิ ติดอะไรติดอะไร ออกข้างนี้ก็ได้ครับข้างนั้นมันไม่ออกก็ ออกมาแล้วนะครับอันนี้ก็ พับเก็บไว้ ชืบเอ๊ะมันไม่เข้าอ่ะ ชืบอ่ะเก็บ เข้าไป อ่ะหลบไปอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแกะนะครับเก็บไป ชืบปัดฝุ่นหน่อยฝุ่นเต็มโต๊ะเลย อ่ะกรีดนะครับ ฟ้าบเรียบร้อยออกมา อ่ะแน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นกล่องสุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นถุงสีดำมาให้นะ แงบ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  ชืบออกมานะครับ ชิ้นแรกที่หยิบมาได้จะเป็น ชิ้นนี้คำดูแล้วน่าจะเป็น Ratchet 4-60 นะครับดูกันว่าสีอะไรนะ เป็นสีดำขาวครับผม นี่นะครับ Ratchet 4-60 นะสีดำขาว อ่ะต่อมาชิ้นต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้เป็น บิดนะครับ บิดใหม่ชื่อว่า ดอทนั่นเองสีเขียวนะครับมีตะปุ่มตะป่ำเต็มตูดมาเลยเห็นเปล่าเห็นป่ะนี่ ตะปุ่มตะป่ำเต็มเลยนะครับ มีโฟกัสเลยไม่โฟกัสด้วยประเด็น นี่นะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับสำหรับ Ratchet ตัวบิดตัวนี้ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยยาว นี่นะครับ และแน่นอนว่าชิ้นสุดท้ายก็จะต้องเป็นตัว Blade Black Shell แน่นอนนะครับผม โอ้ยกระเด็นกระเด็น พี่จะพันมาเยอะไปไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะคัตเตอร์ก็ไม่จะคมด้วย ออกมาหนึ่ง ฟ้าบออกมา เงียบ ฟ้าบออกมาแล้วนะครับโอ้โหมีกระดาษยัดไส้มาอีกหนึ่งที เอาออกนี่นะครับ Black Shell เต่าขนอง เอ้ย เต่าดำ ของเรานั่นเองนะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ สีดำแล้วก็มีตัวตรงกลางเป็นสีเขียวๆหน่อยนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ออกมาหมดแล้วนะสำหรับ 3 ชิ้นเนาะ ตัวเบรกเขาก็ชัดเจนมากว่าเป็นสาย defense แน่นอนนะครับผม นี่ ให้ความรู้สึกเหมือน ไม่รู้ เป็นใครมองเหมือนกันเปล่าว่ามันเหมือน Draciel F นะ มันจะมีถ้าเป็นตัว Draciel F อ่ะมันจะเป็นหัวเต่า 2 อันใช่ป่ะ แล้วก็จะมีเป็นเหลี่ยมๆถูกป่ะ 4 ด้าน เหมือนกันเหมือนกันเลย นี่คล้ายๆกันเลยนะครับ ใครนึกไม่ออกก็มี Draciel F ก็ลองไปหยิบมาดูได้นะครับ คล้ายๆกันเลย โอเค ครบแล้วนะครับ 3 ชิ้นเนาะ เดี๋ยวไป สู่ช่วงชั่งน้ำหนักกันต่อ โอ้อีกแล้วล่วงประจำทุกที มาชั่งน้ำหนักกันนะครับผม ตัวเบลด Black Shell นะครับ จะอยู่ที่ 33 กรัมนะครับผม แล้วก็ตัว Ratchet 4-60 จะอยู่ที่ 6.3 กรัมนะ รวมกันไปเลย ก็มาดูว่าแน่นไม่แน่นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างหลวมนะครับผมสำหรับตัวล็อกตรงนี้นะครับ สองส่วนรวมกันนะครับ จะอยู่ที่ 38 39.1 กรัมนะ และสุดท้ายก็จะเป็น bit dot นั่นเองนะครับผม ฟาบ2 กรัมนะ รวมไปเลยฟับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นตัว BX เนี่ยมันจะหมุนตามนะครับผม โอเค น้ำหนักทั้งตัวของ Black Shell C-60 dot นะครับผมจะอยู่ที่ 41.2 กรัมนะครับผม โอเคปะ run test กันดีกว่า Black Shell C-60 dot นะครับ เป็นเบหมุนขวา type Defense นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลอง run test กันนะว่าสไตล์การวิ่งเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็คือพอลงไปแล้วเนี่ยเขาน่าจะไปอยู่กลางสนามเลยนะครับผม โอเค มาดูกันนะครับ 3 2 1 shoot ครับ โอเคนะ ตามที่เราสันนิษฐานแล้วก็คาดคิดเอาไว้นะครับผม แต่ก็จะมีการใส่ๆหน่อยๆนะครับ ไม่หน่อยละเยอะเลยแหละ <laughs> สักพักหนึ่งเขาก็จะหยุดนิ่งอยู่กลางสนามแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาตัวมาตีกับเขานะ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ไปหยิบมาได้แล้วครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็น วิสาแอโร่ใช่ไหม น่าจะใช่นะวิสาแอโร่สีส้มนะครับ น่าจะกล่องไหนสักกล่องผมจำไม่ได้แหละ วันนี้ก็จะเป็นคู่นี้นะครับผม โอเคมา ดูการขออนุญาตชูดเป็นตัววิสาก่อนแล้วกันเนาะ ชุด แล้วก็ ชุดลงไป ตับตับ เอ้า แตกคู่ทั้งคน โอเค ยกแรกก็ burst คู่นะครับผม เดี๋ยวเรามายก2ดีกว่านะ ทีนี้เราชูเต่าก่อนบ้างเนาะ นะหลุดอีกแล้ว หนึ่งสองชุด หนึ่งสอง สนั่นมากเสียง สรุปเป็น เจ้าวิซาร์ชนะไปนะครับผมวันนี้ พระเอกเราแพ้แหละ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Draciel เวอร์ชัน Beyblade X นะครับผมก็ดูดีนะครับผมเป็นสาย defense เหมือน ตัว Draciel Original เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ ถ้าแบบสายจุ่มเนาะก็ไปจุ่มเองกันได้นะครับเข้าไทยแล้วนะครับผมหรือว่าใครที่แบบหาแบบตัวไหนอยู่เลยเนี่ยก็ลองหาดูได้ในกลุ่มนะครับหรือว่าตามช้อปปิ้งก็ได้ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็จะมีเหมือนกันนะครับของผมเนี่ยก็ซื้อมาจากในกลุ่ม Facebook นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเจอตัวที่เขาปล่อยตัวนี้เนี่ยผมก็จะหาลิงก์มาแปะไว้ให้นะครับก็ลองเลื่อนลงไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ค่าขนมนะเนาะหรือใครท่านใดนะครับที่โดนทางช่องป้ายยาจากของเล่นนะครับผมก็ไปที่หน้าช่องได้นะครับผมจะรวบรวมลิงก์เอาไว้ให้นะครับก็กดลิงก์เข้าไปซื้อของของผมได้นะครับที่ผมรวมไว้ให้นะมันเป็นลิงก์ของชาวบ้านแหละแต่ผมเอามารวมไว้ให้นะครับถ้าซื้อแล้วผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับยังไงก็ฝากด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากซื้อของเล่นชิ้นไหนนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้ผมนะครับผมจะได้มีคนเห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ